สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานเป็นประจำ อโหสิกรรมก่อนค่อยแผ่เมตตา การสวดมนต์เป็นนิจเนี่ย มุ่งให้จิตแนบสนิท ติดในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ จิตใจจะสงบเยือกเย็นเป็นบัณฑิต มีความคิดสูง ทิฏฐิมานะทั้งหลายก็จะคลายหายไปได้ เราจะได้รับอานิสงส์เป็นผลของตัวเองอย่างนี้ จากการสวดมนต์อยู่เป็นนิจ การอธิษฐานจิตเป็นประจำนั้นน่ะ มุ่งหมายเพื่อแก้กรรมของผู้มีกรรม จากการกระทำเมื่อครั้งอดีต ที่เรารำลึกได้ และจะแก้กรรมในปัจจุบัน เพื่อสู่อนาคต ก่อนที่จะมีเวรมีกรรมก่อนอื่นใด เราทราบเราเข้าใจแล้ว โปรดอโหสิกรรมแก่สัตว์ทั้งหลาย เราจะไม่ก่อเวรก่อกรรมก่อภัยพิบัติ ไม่มีเสนียดจัญไรติดตัวไป เรียกว่าเปล่า ปราศจากทุกข์ ถึงบรมสุข คือนิพพานได้ เราจะได้รู้ว่ากรรมติดตามมา และเราจะแก้กรรมอย่างไร ในเมื่อกรรมตามมาทันถึงตัวเรา เราจะรู้ตัวได้อย่างไร เราจะแก้ไขอย่างไร เพราะมันเป็นเรื่องที่แล้วแล้วมา การอโหสิกรรม หมายความว่า เราไม่โกรธ เราไม่เกลียด เรามีเวรกรรมต่อกันก็ให้อภัยกัน อโหสิกันเสีย อย่างที่ท่านมาอโหสิกรรมณบัดนี้ ให้อภัยซึ่งกันและกัน พอให้อภัยได้ ท่านก็แผ่เมตตาได้ ถ้าท่านมีอารมณ์ค้างอยู่ในใจ เสียสัจจะ ผูกใจโกรธ อิจฉาริษยา อาสวะไม่สิ้นสุด ไหนเลยล่ะท่านจะแผ่เมตตาออกได้ เราจึงไม่พ้นเวรพ้นกรรมในข้อนี้ การอโหสิกรรมไม่ใช่ทำกันง่ายๆ สวดให้คล่องปาก วิธีในการสวดองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านได้กล่าวไว้ว่า เอาตำรามาดูกันก็ไม่ได้ผล แต่ดูตำราเพื่อให้ถูกวรรคตอน และให้คล่องปาก เราจะได้คล่องใจ เป็นสมาธิ การวางจิต เมื่อสวดมนต์ได้ทุกวรรคตอนเป็นสมาธิดีแล้ว ก็วางจิตให้ถูก สวดมนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำ ให้เรานึกถึงตรงลิ้นปี่ อโหสิกรรมเสียก่อนแล้วเราก็แผ่เมตตา ก็อยู่ตรงลิ้นปี่ มีเมตตาดีแล้วได้กุศลแล้วเราก็อุทิศเลย อุณาโลม แผ่ส่วนกุศลทำอย่างไร อุทิศตรงไหนทำตรงไหนและวางจิตไว้ตรงไหน ถึงจะได้ อย่าลืมนะ ที่ลิ้นปี่ หายใจยาวๆสำรวมเวลาสวดมนต์น่ะ ได้บุญแล้ว ไม่ต้องเอาสตังค์ไปถวายพระองค์โน้นองค์นี้หรอก แล้วสำรวมจิต ส่งกระแสจิตที่หน้าผาก อุทิศส่วนกุศล สวดมนต์เป็นนิจ ลิ้นปี่ ลิ้นปี่น่ะจะอยู่ครึ่งทางระหว่างจมูกและสะดือ อธิษฐานจิตหมายความว่า ตั้งสติสัมปชัญญะไว้ที่ลิ้นปี่ สำรวจกายวาจาจิตให้ตั้งมั่น แล้วจึงขอแผ่เมตตาไว้ในใจ สักครู่หนึ่ง แล้วก็อุทิศให้มารดาบิดาของเรา ว่าเราได้บำเพ็ญกุศล ท่านจะได้บุญได้กุศลแน่ๆ เดี๋ยวนี้เลยด้วย อธิษฐานจิตเป็นประจำ แผ่เมตตากับอุทิศมันต่างกัน ทำใจให้เป็นเมตตาบริสุทธิ์เสียก่อน ไม่อิจฉา ไม่ริษยา ไม่ผูกพยาบาทใครไว้ในใจ ทำใจให้แจ่มใส คือเมตตาแล้วเราอ่ะ ก็จะอุทิศให้ใครก็บอกกันไป มันจะมีพลังสูง สามารถจะอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ของเราที่กำลังป่วยไข้ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ อโหสิกรรมก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตา หายใจยาวๆ ตั้งกัลยาณจิตไว้ที่ลิ้นปี่ ไม่ใช่พูดส่งเดช จำไว้นะ ที่ลิ้นปี่ เป็นการแผ่เมตตา จะอุทิศก็ยกลิ้นปี่สู่หน้าผาก เรียกว่าอุณาโลมาปะจะชายเต แผ่เมตตา ที่ลิ้นปี่ อุทิศส่วนกุศล อุณาโลม จากหนังสือกฎแห่งกรรมเล่มสี่ เรื่องแก้กรรมด้วยการกำหนด โดยพระธรรมสิงหบูราจารย์